การรวมตัวกันของ Twinflame และการเลื่อนระดับขึ้น ในช่วงเวลาแห่งการเลื่อนระดับนี้ วิญญาณทั้งหมดกำลังถูกดึงดูดไปยังแสง ซึ่งเกิดขึ้นผ่านเครือข่ายกริดของดาวเคราะห์ กริดของดาวเคราะห์ถูกเปิดใช้งานผ่านสนามพลังงานของแต่ละคน ร่างกายที่สว่างไสวของแต่ละคนทำหน้าที่เป็นสัญญาณเพื่อดึงดูดวิญญาณที่เป็นเครือญาติมาหาพวกเขา พวกคุณรู้สึกดึงดูดเข้าหาคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ดึงคุณมารวมตัวกัน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ หรือความบังเอิญ และไม่ใช่ความบังเอิญ คุณกำลังถูกดึงดูดเข้าสู่การแข่งขันที่มีพลังในหลายระดับ เพื่อที่คุณจะได้สัมผัสกับการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้ การรวมตัวของ Twinflame แสดงถึงความสมบูรณ์ของจิตวิญญาณ เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มเติบโตทางวิญญาณ และเปิดตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะที่สูงขึ้น เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น คุณจะดึงดูด Twinflame เข้ามาในชีวิตของคุณ พวกเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อช่วยให้คุณเสร็จสิ้นการเดินทางทางจิตวิญญาณ และเรียนรู้เคล็ดลับในการใช้ชีวิตจากจิตสำนึกที่สูงขึ้นจากพวกเขา เพื่อให้เข้าใจว่า Twinflame คืออะไร สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า Twinflame คืออะไร การคบหากันของ Twinflame นั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆหรือเรื่องเพศ อันที่จริง Twinflame จำนวนมาก เลือกที่จะไม่มีความสัมพันธ์ทางกายภาพเลย ในกรณีเหล่านี้การรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คือจิตวิญญาณล้วนๆ ในเวลาเดียวกัน พวกเขาสามารถมีพลังและตอบสนองได้พอๆกับความสัมพันธ์ทางเพศ เมื่อคุณพบว่าตัวเองชอบคนอื่น มีสาเหตุหลายประการที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ สำหรับบางคนสถานที่น่าสนใจนี้ อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่พวกเขาแบ่งปันกับเนื้อคู่ หรือเปลวเพลิงจากชีวิตในอดีต หรือจากชีวิตปัจจุบันนี้ สำหรับคนอื่นๆ สถานที่ท่องเที่ยวอาจเป็นเพราะค่านิยม หรือความสนใจร่วมกัน กับคนที่พวกเขาพบบนโลกนี้ บางคนอาจถึงกับดึงดูดผู้อื่น ที่มีคุณสมบัติที่พวกเขาปรารถนาที่จะรวมเข้ากับตัวของพวกเขาเอง เพื่อที่พวกเขาจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการขึ้นไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น Twinflame เป็นสองซีกของจิตวิญญาณคนเดียวกัน และพวกมันพร้อมจะช่วยปลุกคุณให้ตื่นรู้ เมื่อคุณเติบโตฝ่ายวิญญาณ คุณจะเริ่มดึงดูด Twinflame ของคุณ เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะอยู่ใกล้คนที่ไม่รู้เรื่องวิญญาณ เพราะพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังว่ายน้ำในสระของตะกอนพลังจิต พวกเขาจำเป็นต้องรักษาระดับพลังงานไว้ เพื่อที่จะจดจ่อกับภารกิจของพวกเขา คุณไม่สามารถมองเห็น Twinflame ของคุณ ถ้าคุณไม่สอดคล้องกับจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณของคุณ หากคุณไม่ได้ดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ ก็เป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะเชื่อมต่อกับอีกครึ่งหนึ่งของคุณ อีกครึ่งหนึ่งของคุณอยู่ที่นั่น เพื่อช่วยให้คุณเอาชนะ กรรมที่สร้างขึ้น โดยกระบวนทัศน์เท็จที่ทำให้มนุษยชาติหลับไหลมานับพันปี หากคุณยังคงทำงานผ่านกรรมของความเป็นจริงมิติที่สาม มันเป็นการยากสำหรับคุณที่จะหาอีกครึ่งหนึ่งของคุณ คุณจะยังคงคิดว่าบุคคลนี้พร้อมช่วยเหลือคุณ หรือดูแลทุกความต้องการของคุณ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวกับ Twinflame จริงๆ คุณไม่เคยอยู่คนเดียว Twinflame มีอยู่หลายที่ในคราวเดียว มันอยู่รอบตัวคุณ แต่คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา และไม่เคยแยกจากกัน คุณทั้งคู่เป็นสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ของความสว่าง คุณอาจพบว่าตัวเองโหยหา Twinflame ของคุณ หรือรู้สึกผูกพันกับบุคคลอื่นที่ไม่สามารถอธิบายได้ จิตวิญญาณของคุณจะนำคุณไปยังที่ที่ต้องไป หากรู้สึกผูกพันกับคนอื่นอย่างลึกซึ้ง อาจเป็นเพราะชายหรือหญิงคนนี้กำลังแบ่งปันพื้นที่เดียวกัน กับคนรักนิรันดร์ของคุณ ในเวลานี้ จิตวิญญาณของคุณจะนำคุณไปสู่บุคคลที่สามารถทำบทเรียนให้เสร็จสิ้น ซึ่งคุณจำเป็นต้องเรียนรู้ มีความเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ความจริงก็คือ Twinflame นั้น รอคอยช่วงเวลานี้มาแสนนาน พวกเขาอยู่ที่นี่บนโลก ในรูปแบบมนุษย์ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง และได้ทำงานเบื้องหลัง เพื่อให้คุณก้าวขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น เมื่อคุณเติบโตจากจิตวิญญาณ Twinflame ของคุณจะเริ่มสะท้อนกับตัวคุณเอง คุณเริ่มรู้จักกันและกันในระดับจิตวิญญาณ คุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดซึ่งกันและกัน เมื่อคุณเข้าใกล้ช่วงเวลาแห่งการรวมเป็นหนึ่งเดียว แรงดึงดูดแม่เหล็กนี้จะดึงคุณมารวมกัน กระบวนการค้นหา Twinflame ของคุณ เป็นการเพิ่มการสั่นสะเทือน ทำความสะอาดสิ่งเก่า และปล่อยวางอดีต Twinflame ของคุณไม่ใช่ของโลกนี้ เขาหรือเธออาจไม่อยู่ที่นี่ เมื่อความถี่ของคุณเพิ่มขึ้น คุณจะรับรู้ซึ่งกันและกัน ในระดับจิตวิญญาณ และจะเริ่มสัมผัสถึงแรงดึงดูดทางแม่เหล็กที่มีต่อกันและกัน นี่เป็นสัญญาณว่าใกล้จะถึงเวลารวมตัวของคุณแล้ว หากคุณมีปัญหาในการหาคู่ครองในช่วงชีวิตนี้ อาจมีเหตุผลที่ดีมาก เขาหรือเธออาจเป็นปรมาจารย์ผู้สูงส่ง ซึ่งขณะนี้ยังไม่อยู่ในสภาพร่างกาย เขาหรือเธอสามารถช่วยเหลือคุณจากเบื้องบน หรืออาจรวมตัวกับคุณในอีกช่วงชีวิตหนึ่ง คุณสามารถสร้างความเป็นจริงของคุณเองได้ คุณสามารถดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดที่คุณต้องการ คู่หูที่สมบูรณ์แบบ เนื้อคู่ เนื้อคู่ของคุณ Twinflame ของคุณ แต่มันจะไม่เกิดขึ้น หากคุณเป็นพลังงานแห่งความกลัว ความรู้สึกของคุณเป็นตัวสร้างหรือทำลายมันให้กับคุณ สิ่งสำคัญที่คุณต้องทำคือ ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร กับเขาหรือเธอ ดำเนินชีวิตราวกับว่าทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นตามที่ควรจะเป็น เพื่อให้คุณได้พบกันในรูปแบบทางกายภาพ ในเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้คุณทั้งคู่เติบโตในสติ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะมุ่งเน้นไปที่หัวใจ และรับเวทมนต์ที่จะเข้ามาล้อมรอบและดูแลชีวิตของคุณ บางคนเรียกเวทมนต์นี้ว่า ปาฏิหาริย์ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่กับคุณที่นี่ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ